ถ้าเราไม่ชอบแบบไหนก็อย่าไปทำกับใครเขาแบบนั้น เพราะแน่นอนเดี๋ยวสักวันเวรกรรมก็ตามทัน ถ้าเราไม่ชอบแบบนั้น ก็อย่าไปทำแบบไหนยังไงกับใครก็ดีเหมือนกันนะโยม <coughs> นะมองเห็นรอยแตกที่อยู่บนพานเนี่ยบาดมือโยมบาดมือแน่ๆเลยใครมาหยิบก็มีโอกาสพลาดบาดมือ แน่นอน คนที่ทะเลาะกันแล้วใส่อารมณ์กันใส่อารมณ์จนกระทั่งว่าความรุนแรงมันเกิดขึ้นกับวัตถุเนี่ยเรายังเห็นได้ชัดว่าความแรงของอารมณ์ที่มันทำให้เกิดของแหลมคมที่บาดกัน มันก็คงจะลักษณะคล้ายๆกันก็คือเรื่องของความบาดใจ บาดใจตรงที่ว่า เราไม่ชอบแบบไหน มนุษย์ทุกคนมักจะไม่ชอบเรื่องที่จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนตัวเองเสียหายแน่นอน นะไม่ชอบแบบไหนก็อย่าไปทำกับใครเขาแบบนั้น เพราะว่าแน่นอนเมื่อเราทำแบบไหนเวรกรรมมันจะตามทันเวรกรรมก็คือเหตุที่เราสร้างมันจะมาเป็นผลแบบนั้น นะเรามาสร้างเหตุด้วยการกระทบ มันก็จะมีผลแบบกระทบกระทบแรงไปแบบไหนมันก็แรงกลับมาแบบนั้นเหมือนกันเมื่อเราไม่ชอบแบบไหนก็อย่าไปทำกับใครเขาแบบนั้นแน่นอนเดี๋ยวสักวันเวรกรรมจะตามทันถ้าไม่ชอบแบบนั้นก็อย่าไปทำแบบไหนกับใครมันยังไงมันก็ ผลกลับมาหาเราแน่ๆแน่นอนจริงๆก็ขอเป็นข้อคิดสักเล็กๆน้อยๆวันนี้ขอให้เราทุกท่านเมตตากันรักกันแน่นอนอะไรที่ทำไป มันจะกลับมาหาเราแน่นอนไม่ชกก็ไม่เจ็บชกเมื่อไหร่ก็เจ็บเมื่อนั้น สร้างเหตุอย่างใดได้ผลอย่างนั้นจริงๆ ขอเจริญพร